หน้ากว้างทั้งหมด 28 เมตร พื้นที่ 200 ตารางวานะครับ เป็นโฉนด 2 ใบโฉนดครุฑแดงนะครับ ออก 2 ด้าน เรียบร้อยแล้วพร้อมสร้างบ้านเลยนะครับ สาธารณูปโภคมีครบทั้งหมด ไม่ว่าประปา ไฟฟ้าประปา ครบทั้งหมด เรามาขายกันอยู่ที่ ราคายกแปลงราคา เดชาพาดูที่ดินแปลงสวย ราคาจับต้องได้ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ บ้าน หนองว่าตำบล นาว่าอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี ที่ตรงนี้ ล้อมรอบไปด้วยหมู่บ้านจัดสรรนะครับ อยู่ในที่ชุมชนนะให้ดู โดยรอบพื้นที่จะอยู่ในชุมชนนะครับ
งอว่าไปนอกบักห่าน
จะอยู่ในชุมชนนะครับ นี่นะ จะอยู่ในชุมชนนะครับ อย่างนี้เลย สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ฝั่งนี้ก็อยู่ชุมชน ฝั่งนี้ ก็อยู่ในชุมชนนะครับ ฝั่งนี้มุ่งหน้าไปแล้วเลี้ยวขวา มุ่งหน้าไปเลี้ยวขวานะครับ คุณก็จะเห็น นี่ก็จะเห็นว่าเป็นนิคมอุตสาหกรรม 304 เฟส 3 นะครับ นิคม 304 นิคมอุตสาหกรรม 304 เฟส 3 อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนั่นเอง ที่อยู่ข้างหลังผมที่แปลงนี้ นี่ครับ ที่แปลงนี้ด้านหลังผมนี้ ตั้งแต่นี้ไปตั้งแต่ขอบรั้วไปนะครับ มีประตู2บานนะครับ ตั้งแต่ขอบรั้วไปจนถึงขอบตรงรถที่ผมจอดอยู่สีคันสีแดงๆนะครับ ก็จะสุดที่ ขอบรั้วตรงนู้น หน้ากว้างทั้งหมด 28 เมตร นะครับ 28 เมตร พื้นที่ 200 หน้ากว้างทั้งหมด 28 เมตร พื้นที่ 200 ตารางวานะครับ เป็นโฉนด 2 ใบโฉนดครุฑแดงนะครับโฉนดครุฑแดง น่าสนใจมาก พื้นที่ถนนติดกับถนนเรียบร้อยแล้ว มีรั้ว มี ประตูเข้าออก 2 ด้าน เรียบร้อยแล้ว พร้อมสร้างบ้านเลยนะครับ สาธารณูปโภคมีครบทั้งหมด ไม่ว่าประปา ไฟฟ้าประปา ครบทั้งหมด เรามาขายกันอยู่ที่ ราคายกแปลง ราคา 1,500,000 บาท ถูกไหมครับ ถูกมากๆนะครับ ถ้าเทียบดูแล้ว ราคา 1,500,000 บาทเนี่ย ตกอยู่ ไร่ละ ไร่ละเท่าไหร่ไร่ละ3 ล้านนะครับ ก็ถูกถูกมากๆ เพราะว่าที่ถมสูงกว่าถนนนะครับ เนี่ยถมสูงกว่าถนน แล้วอยู่ในชุมชนด้วย มีสาธารณูปโภคครบครันไม่ต้องทำไม่ต้องพัฒนาอะไรต่อแล้วนะครับ
5,000 กว่านี่ล่ะ
บ้าน หนองหว้า ตำบลหัวว่า
มัน
อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี ฝากไว้ด้วยครับ 200 ตารางวา ราคา 1,500,000 บาท
น่าสิฮอดเพราะว่า
พร้อมโอนครับ
มื้อนั้น
เดชาพาดูที่ดินแปลงสวย ราคาจับต้องได้
เดี๋ยวเขาไปเบิ่งให้อยู่เทิงรถเฮาจอดไว้แป๊บ
แน่นอนครับ ขอบคุณมาก ถ้าชอบกดไลค์ ถูกใจกดแชร์ แชร์ไปให้เพื่อนเห็นเยอะๆ นะครับ ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ
เขาไปไฟ